คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอี
สวัสดีจ้าทุกคนนะคะสุดที่รักนะคะของอีส้มซ่านะคะพาปั่นทุกคนนะคะวันนี้มา caishen wins นะจ๊ะก็คือมาหาคุณแปะนั่นเองนะคะก็คือมีทุนมา60 บาทไม่ใช่ 60 บาทอะไร ไปกันใหญ่แล้วนะจ๊ะ600 บาทนะคะทุกคนเราก็จะไปเลยตาละ10 บาทค่ะ มาดูกันสิว่าว้ายมาแล้ว นะคะมาดูกันสิว่าวันนี้แปะจะนอนมาหาเลยหรือเปล่านะคะหรือว่าเราจะได้กินปลากินเอยอะไรหรือเปล่าอ่ะพูดถึงปลาปลาก็มา เอาแต่เอียก็มาซองแดงก็มาเคต่อมาค่ะ75 บาทเข้ามาแล้วค่ะดอกแรกนะคะทุกคน มาดูกันว่าแปะจะนอนมาแล้วเราจะ ได้หมุนวงล้อ เสี่ยงโชคหรือเปล่าเนี่ย โคอิสดึนะคะ ฟอร์จูนวงล้อนะจ๊ะ ไปค่ะหมุนไปค่ะอ๋อเคมาแล้วค่ะ ยังไงอ๋อยังไงยังไง นะจ๊ะที่รักค่ะ เป็นยังไงบ้างคะที่รักช่วงนี้นะคะฝนตกเอ่ยฝนตกไหมคะ ตกไม่ตกนี่คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะอย่าออกไปข้างนอกนะคะ ฝนตกนี้นิดเปียกนะไม่สบายก็มาแย่เลย10มาต่อค่ะโอ้โหเข้าพร้อมกันเข้าด้วยกันไม่ไหวไม่ไหว77 บาทอีกแล้วค่ะคุณเธอ ที่รักคะ77 บาทมาแล้วค่ะโอ้ยชิงชาบอันนี้น่าเสียดาย น่าเสียดายนะคะโอ้ยวายก็น่าเสียดายค่ะ นะคะ โอ้โห มังกรทอง โอ้แต่ละ ได้ใช้สิงโตโอ้ยมาแล้วค่ะนอนมาแล้วจ้ะนอน270เธอ ว่าบาปเธอว่าบาป ว่าไป ก็เลิศอยู่ป้าเห็นไหม บิ๊กวินบุเด บิ๊กวินบุเด นะคะ ว่าบายว่าไป275 บาทเลิศเชิดไม่ไหว เลิศเชิดไม่ไหวนะจ๊ะ นะเห็นไหมมาแล้วเนี่ย800นะได้กำไรมาตั้ง200อ่ะ275นะคะเจมาแล้วค่ะ โอเคก็ต่อมาเลยค่ะ เจและฉาบมาอีกค่ะ โอ้โห สระบักกึมมาค่ะ สุดยอดแก สุดยอดนะแกนะ ฉันว่านะ แกสุดยอดนะ ที่รักว่ายังไงคะที่รักว่าสุดยอดไหมคะ อ๋อ มาต่ออีก มาอีกโอ้โหสุดยอดสุดยอดมาก สุดยอดมากวายต่อวายมาวายวาย เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไม่ เอ้ยเอ้ยต้องลงแล้วไหมไม่ลง เฮ้ยเรา ได้กลับมา900แล้วว่า ลดนะทุกคน สุดยอดนะคะ ไปค่ะ หมุนต่อไปเลย เอาแปะ มาอีกแล้ว นอนมาอีกแล้วค่ะ สุดยอด สุดยอดไปเลย อ๋อ10และเคนะคะและคิงและคิงและคึงนะคะ ไปค่ะ ขมวนไปเลย เอา ปลาไม่มาหรอ ว้าย โอ้โห scatter ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่บักเอฟ บักเอฟอะทุกคนรู้จักคำว่าบักเอฟไหมคะ บักเอฟแปลว่าใหญ่ แบบใหญ่บึก แต่มันก็ไม่ลงโอ้ยประทัดอะเสียดายอะ นอนมาอีกแล้วจ้าก็นอนมาอีกเลยก็ Y นะคะ K และ 10 นะคะ A เข้าไหมคะสุดยอด Y มาแล้วค่ะ Y Y Y และ Q นะคะ ยังไงต่อยังไงต่อซองแดงก็มาต่อจ้ะ ซองแดงก็มาต่อ50 บาทนะคะมาจังหวะนี้นะคะขออนุญาต เพิ่มเบ็ดเป็น20 บาทนะคะแล้วก็ auto ไป30 ครั้งนะคะ ลองนะลองระบบ นะครับมาดูว่าถ้า auto นี้มันจะเลิศหรือเปล่านะครับ ไปครับผม ยังไง เจไป10สวย โอ้โห ไม่มีวี่แวว จะมีวี่แววไหมเนี่ย โอ้โหฉาบมาอีกแล้วค่ะ จะมีวี่แววไหมคะทุกคน คอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลยตอนนี้หยุดแบบ pause ไว้แล้วก็มาคอมเมนต์ นะคะทุกคนว่ามันจะมีแววไหม อือหือ เอาเจสวยนะ กบอบอบว้าวมาอีกค่ะ อีกหนึ่งอยู่นี่มาสามอีกหนึ่งอยู่นี่ เทอร์โบดีไหม โอ้คิงละ10นะ สวยนะว่าบาป โอเคเจมา เป็นเทอร์โบเลยนะคะไปค่ะ โอ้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  โอ้ เออ เออเอาอีก เอาอีกอย่าหยุดอย่าหยุดเออมาอีก มาอีก มาอีกโอ้โหมามา มาต่อโอ้โห254 บาทสุดยอด เออเออ หมุนเองกดเองไปเออ เออยังไงยังไง ดีปะล่ะดีปะล่ะ อ๋อมาแล้วค่ะนอนโอ้โหได้ปลาแล้ว ได้ปลาแล้วทุกคน ตัวแพงลงแล้วนี่ บิ๊กวินมาแล้วค่ะโอ้โหโบนัสก้อนโตรางวัลก้อนโตมาแล้ว532 บาทสุดยอด สุดยอดไปเลยค่ะที่รักค่ะ เราจะพอแค่นี้กันดีไหมเอ่ย เอามาอีกเหรอ เอา สุด ปัง ปังปังเอออย่างนั้นแหละอย่าโอ้โห เอา เลิศอยู่นะ เลิศอยู่นะ สุดยอดนะคะเมื่อกี้โอ้โหมาต่อเรื่อยๆเลย โอ้ยฉาบมาอีกแล้วค่ะ60 บาท76 บาทโอ้ยเสียดายอ่ะ แล้วนั่นก็เนี่ยมาอยู่มาหย่อมมาแหย่มเด้อ อ่ะดูเอา ดูเอานะคะทุกคน อ่ะพอแค่นี้ดีกว่านะคะเนี่ยเราได้มา เป็นพันนิดๆนะคะก็ถือว่าโอเคนะจากทุน600กว่านะคะตีมาปั้นมาได้ 1,000 ก็รอดนะ แบบตุ้มตามตุ้มตามนะคะแปะก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ก็มาอยู่นะทุกคนได้นะคะพอได้อยู่นะคะแต่ว่าก็เบ็ดตามกำลังแล้วกันเนาะวันนี้อีส้มซาไปแล้วนะจ๊ะที่รักค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอ่อนๆนะจ๊ะเธอเนอะนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ